เวลา ออกไปบิณฑบาต ก็รู้เวลาด้วย เขาใส่บาตร เขาบิณฑบาตกันตอนเช้า ไม่ใช่สิบโมงเช้ายังไปเดินตะ เอ่อ จะ จะเดินทะร่อทะแร่อยู่ ไม่มีกาลังตา ดังนี้เป็นต้น ถูกเวลา ทำผิดเวลา มีปัญหา คนบางคนไปเยี่ยมเพื่อน ไปที่บ้าน เพื่อนตั้งวงเล่นไพ่ ตัวเองก็ไปนอนรอเพื่อนอยู่ข้างวงไพ่ ตำรวจมาจับอ่ะ ไปทั้งก๊กเลย ไอ้คนนอนอยู่ แก้ตัวไม่ได้ ผิดเวลา ผิดสถานที่ เพราะฉะนั้นกาละ คือเวลา เทศะคือสถานที่ เลือกเวลาให้เหมาะ กับสถานที่ ไปอยู่ผิดที่ เรากลายเป็นแพะรับบาป เรื่องแพะรับบาป ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ ศาสนายูดาห์หรือศาสนายิว เล่าว่า อับราฮัม ได้ฟังเสียงของพระผู้เป็นเจ้า ทดสอบความศรัทธา ว่าเชื่อแค่ไหน ในพระผู้เป็นเจ้า เสียงก้องกังวานมาว่า อับราฮัม ถ้าเจ้าศรัทธามั่นคง ในตัวพระผู้เป็นเจ้า จงทำพิธี บูชายัญลูกของเจ้า เขามีลูกชายชื่อไอแซค อับราฮัมต้องฆ่าไอแซค เซ่นไหว้พระผู้เป็นเจ้า ไอแซคฟังแล้วอยู่ใน ไดเลมม่า ระหว่างเขาควายทั้งคู่ ไปซ้ายก็ไม่ได้ ขวาก็ไม่ได้ ไปซ้ายเชื่อพระผู้เป็นเจ้า ก็ต้องฆ่าลูกชาย ไม่ฆ่าลูกชาย ก็กลายเป็นไม่ศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้า นี่เขาเรียกไดเลมม่า อยู่ระหว่างเขาควาย เป็นสถานการณ์ที่เลือกยากมากๆ บางคนก็ต้องไปถามหมอดู ธุรกิจสายมูจึงเจริญ ตัดสินใจลำบาก ไอแซคไปปรึกษาภรรยา ผู้หญิงศรัทธาแก่กล้ามาก ยอมสละลูกชาย บูชาเทพเจ้า บอกเอาลูกเราไป ทำบูชายัญ เมื่อภรรยาส่งเสริม ไอแซคก็จับลูกชายไปมัดไว้กับเสา เตรียมเชือดคอบูชายัญ ในขณะที่เงื้อมีดจะเชือดคอ ก็มีเทวดาเป็นทูตของพระผู้เป็นเจ้า ปรากฏองค์แล้วก็สั่งให้หยุด เราพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าเชื่อในศรัทธาของท่านแล้ว บางตำนานบอกว่าไม่ได้มีเทวดาสั่ง แต่ฟันลงไปเลย แต่บางแห่งบอกว่าหยุด ถ้าเจ้าอยากจะแสดงศรัทธา พอแล้ว แต่การบูชายัญหยุดไม่ได้ ต้องหาอะไรที่มีชีวิตแถวนั้นมาบูชายัญฆ่าแทน เรือไปเห็นนะ อับราฮัมเรือไปเห็นแกะตัวหนึ่ง เล็มหญ้าอยู่แถวนั้น ก็ไปจับแกะตัวนั้นมาเชือดคอแทนลูกชาย แกะรับบาปแทน แกะอยู่ผิดที่ผิดเวลา บางคนเป็นแพะรับบาป เป็นแกะรับบาปเพราะไม่รู้จักกาลเทศะ